ตาตาตาฮัลโหลตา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  มาเร็วมาสองมือสองมือมาสองมือสองมือสองมือโอเค เอ้ยอ่า ตึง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 มาถ่ายเอาหน้าเนี่ย อ่ะยืนยืนขยับขาเข้ามาดีๆเออเออเออ ตึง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  ออกกล้องเราไม่ค่อยกล้าเว้ยสงบเสงี่ยมเว้ยตึงตึงตึงเฮ้ยเฮ้ย มาเอาใหม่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 โอ้ เอาใหม่มา
ปึ้ง
เอ้ย
เขินเขินเว้ย
อ่ะปึ้มปึ้มปึ้ม ปึ้มปึ้มปึ้มติ้ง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  ตาตา ตาเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว
เออ
ตาตา
ได้
มา มาติ้ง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 ใครเนี่ย ตาตาเอาอีกเอาอีกเออมาเอาอีกมา